สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง Variosuc และวิธีการดูแลรักษานะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนว่าเครื่อง Variosuc เองเนี่ย เขาสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ด้วย Variosuc เองเนี่ยคุณสมบัติของเขานะครับ ความสามารถของเขาที่เราเห็นเนี่ย สาย3เส้นนี้เนี่ยนะครับหัวการใช้งานก็แตกต่างกันนะครับ เริ่มจาก สายเส้นเล็กที่เราเรียก Saliva นะครับ ตัว Saliva เองเนี่ยคุณสมบัติของเขาอย่างที่เรารู้ครับไว้ดูดของเหลวนะครับ ส่วนสายเส้นที่2นะครับคุณสมบัติของเขานะครับ เราเห็นหัวมันจะใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยคุณสมบัติของเขาไว้สำหรับการดูดละอองภายในช่องปากนะครับ ส่วนสายเส้นที่3เราจะดูเป็นรูปกรวยอย่างนี้นะครับ คุณสมบัติของเขาไว้สำหรับดูดเก็บละอองภายนอกช่องปากครับ ต่อไปนะครับจะพูดถึงวิธีการใช้งานนะครับ อย่างที่แจ้งอธิบายให้ฟังแล้วว่าแต่ละสายเนี่ยคุณสมบัติการใช้งานยังไงนะครับ โดยปกติในงานทันตกรรมในที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเน้นการใช้สาย Saliva เป็นหลักนะครับในการดูดของเหลวนะครับ แต่ด้วยคุณสมบัติของเครื่องตัวนี้เองเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการดูดละอองภายในช่องปากและภายนอกช่องปากนะครับ เราจะต้องทำฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่ง หรือทำพร้อมกันทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่ความเหมาะสมในการทำการรักษาในครั้งนั้นนะครับ ในกรณีที่เราต้องการดูดของเหลวอย่างเดียวโดย Saliva นะครับ เรายังคงต้องเปิด ตัวระบบดูดละอองภายในช่องปากเนี่ยไว้นะครับ โดยเปิดยังไง เราสามารถวางคืนกลับมาที่ holder และยังคงเปิดวาล์ว ในการดูดไว้นะครับทำไมเรายังคงต้องเปิดตัว วาล์วของตัว สายดูดละอองภายในช่องปากนะครับ ในขณะที่ Saliva ทำงานเนี่ยนะครับเขาจะดูดแค่ของเหลวเข้าไปนะครับการเปิดวาล์วตัว ดูดละอองภายในช่องปากเนี่ยมันจะช่วย ให้มีอากาศเข้าไปในระบบเพื่อลดความร้อนในระบบนะครับ ในการใช้งานเองเนี่ย หากเราเปิดวาล์วปิดวาล์วนะครับและใช้ Saliva ต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีผลให้เกิดการ overheat ของระบบนะครับ เรามาดูการใช้งานกันนะครับ ก่อนที่เราจะยกสาย suction นะครับ ให้เราเปิดวาล์วทั้งสองตัวก่อนนะครับ ทั้ง Saliva ทั้งเส้นกลางนะครับ ปุ๊บเราจะสังเกตว่าทั้ง Saliva และ Air Volume เองเนี่ยดูดละอองเขาจะทำงานพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จเราก็แค่วาง Saliva ลงไป นะครับ ทั้งคู่ก็จะปิดอัตโนมัติ ต่อไปนะครับสายเส้นสุดท้ายนะครับ เส้นนี้ที่ได้แจ้งไว้ว่าสำหรับดูดละอองภายนอกช่องปากก็เราสามารถเปลี่ยนเขาให้เป็นดูดภายในช่องปากก็ได้นะครับ ลักษณะนี้ ถ้าเราสังเกต holder นะครับเขาจะแยกเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งด้านซ้ายเองเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตเขาจะมีเส้นเดียวนะครับเส้นเดียวเมื่อเรายกเส้นนี้เส้นเดียวเนี่ยเขาก็จะดูดแค่เส้นนี้เส้นเดียวส่วนฝั่งนี้เรายกเส้นใดเส้นหนึ่งเขาจะทำงานคู่กันนะครับ ยกสาย saliva high volume ก็ทำงานเหมือนกันพร้อมกันนะครับต่อไปเรามาดูการดูแลรักษาหลังใช้งานทุกวันนะครับ สิ่งที่ผมถืออยู่นะครับกระป๋องตัวนี้ถ้าเขามีชื่อ Orocup นะครับซึ่งทางตัวแทนจำหน่าย ซึ่ง Dentmate นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ย ก็จะมีกระป๋องตัวนี้ให้ใช้ทุกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งว่าการใช้งานยังไงก่อนที่ผมจะเริ่มอธิบายเรื่องการใช้กระป๋องใบนี้นะครับผมขออนุญาตเริ่มในส่วนของน้ำยาที่ใช้ก่อนนะครับ จะต้องเป็นน้ำยาที่ไม่ทำให้เกิดฟองนะครับย้ำนะครับน้ำยาที่ไม่ทำให้เกิดฟองต่อไปนะครับผมพูดเรื่องกระป๋องเรื่องน้ำยาไปแล้วเรามาดูวิธีการการใช้กระป๋องนะครับด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องดูนะครับ ดู จำนวนลิตรตรงนี้นะครับ ให้เราเติมน้ำนะครับตามจำนวนที่บริษัทผู้ผลิตน้ำยากำหนดนะครับเติมน้ำลงไปในกระป๋องนะครับแล้วก็เติมน้ำยาตาม ผู้ผลิตกำหนดเข้าไปนะครับกระป๋องฝาเป็นฝาเกลียวนะครับเราเปิดออกมาเติมน้ำตามผู้ผลิตน้ำยากำหนดเติมน้ำยาตามสัดส่วนที่เขากำหนดนะครับปิดฝา นะครับ ก็เขย่า นะครับให้น้ำยาเข้ากันนะครับหลังจากผสมน้ำยาเรียบร้อยนะครับเราเปิดฝาของกระป๋องขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นข้อต่อต่างๆนะครับให้วางกระป๋องลงกับพื้นในลักษณะแนวนอนไปกับพื้นนะครับ หลังจากนั้นให้นำสาย suction นะครับทั้ง3สายมาเสียบ เข้าไปในช่อง ต่างๆนะครับ และให้เปิดวาล์วทั้งหมดนะครับย้ำนะครับต้องเปิดวาล์วด้วยนะครับเพื่อให้เขาดูดของเหลวน้ำยาเข้าไปนะครับ เมื่อเราต่อสายให้เครื่องเริ่มทำงานนะครับเครื่องก็จะดูดน้ำยาเข้าไปในระบบนะครับ น้ำยาทั้งหมดก็วิ่งผ่านระบบเข้าไปก็จะมาถูกเก็บไว้ในถัง พักใบนี้นะครับ ในระหว่างที่เครื่องกำลังดูดน้ำยาเนี่ยเราก็ไปทำภารกิจอย่างอื่นของเราก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาดูเขาก็ได้ครับหลังจากที่เครื่องดูดน้ำยาในถังที่เราผสมเรียบร้อยนะครับน้ำยาทั้งหมดจะถูกมาเก็บที่ถังพักใบนี้นะครับเราก็เปิดฝานะครับ เปิดฝาถังพัก แล้วก็นำของเหลว ทั้งหมดไปเททิ้ง นะครับขณะเดียวกันที่เรานำของเหลวไปเททิ้งเนี่ยเราก็สามารถทำความสะอาดฆ่าเชื้อถังอีกครั้งด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อได้เลยนะครับแล้วก็นำมาประกอบคืนเช้าในวันถัดไปนะครับเมื่อคืนเนี่ยหลังจากเราเลิกงานเนี่ยเราดูดน้ำยาทิ้งไว้ในระบบเรียบร้อยนะครับเป็นการฆ่าเชื้อข้ามไป1คืนนะครับ เราก็จะต้องมีการดูดน้ำ เพื่อล้างน้ำยาที่เราดูดไว้เมื่อคืนนะครับ โดยเราเติมน้ำในกระป๋องใบเดิมนะครับ Oral Cup ใบเดิมนะครับ จำนวนเราไม่จะระบุแล้วนะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ไม่น้อยกว่า 2 ลิตรตามขีดนี้ นะครับเติมเสร็จเราก็ดูดเหมือนเดิมครับ เราก็เปิดฝาแล้วก็วางที่พื้น แล้วก็นำสายมาต่อเช่นเดิมนะครับ เช่นเดิมแบบนี้นะครับเหมือนเดิม แล้วก็เราก็ไปทำภารกิจเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่เราดูดน้ำเปล่าเรียบร้อยนะครับ น้ำเปล่าทั้งหมดจะถูกมาเก็บในถังพัก ใบนี้นะครับ เราก็ เปิดฝานะครับ แล้วก็เอาน้ำในถังพักไปทิ้งนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นพร้อมที่จะใช้งาน ต่อไปเป็นการ maintenance รายสัปดาห์นะครับ ทีนี้เราต้องมาดูว่า เอ๊ะทำไมมันมีรายสัปดาห์รายวันนะครับ รายวันเนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อในระบบนะครับ รายสัปดาห์เป็นการทำความสะอาดระบบ สำหรับน้ำยาที่เราจะใช้ในการทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็ให้ศึกษาจากตัวผู้น้ำยาที่เราสั่งซื้อเข้ามานะครับ จากผู้ผลิตครับหรือผู้จัดจำหน่ายนะครับ ว่าตัวไหนใช้รายวันรายสัปดาห์นะครับ วิธีการนะครับในการทำรายสัปดาห์นะครับ เช่นเดิมครับเราใช้กระป๋อง นะครับโลครับนะครับ ผสมน้ำยาตามผู้ผลิตกำหนดนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนเหมือนเดิมครับ ผสมน้ำยานะครับ ผสมน้ำผสมน้ำยา นำกระป๋องวางที่พื้นนะครับ ใช้สายดูดเข้าไป ต่อเข้าไปเพื่อให้ สายดูดน้ำยาเข้าไปในเครื่องนะครับ น้ำยาก็จะ วนเข้ามาในเครื่องและมาเก็บที่ถังพัก หลังจากที่เราดูดน้ำยาเข้ามาไว้ในถังพักเรียบร้อยนะครับ ในรายสัปดาห์เองเนี่ย ถ้าเราเห็นมันจะมีอุปกรณ์เยอะแยะเลยด้านหลังเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการ set up อุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อทำการทำความสะอาดระบบ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะให้น้ำยานะครับวนในระบบ โดยเราจะมีขั้นตอนในการเซตอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการเซตอุปกรณ์เพื่อวนน้ำยาทำความสะอาดระบบนะครับ เราจะเห็นข้อต่อต่างๆ สีเหลืองพวกนี้ครับนะครับ เขาจะมีหูให้เราดึงนะครับเราก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาดึงออกให้หมดก่อนเลยนะครับหูสีเหลือง หลังจากนั้นนะครับ เอาสายเส้นนี้ออกมา ปลดข้อต่อตัวนี้ออกจากกัน นะครับวางไว้ ข้อต่อตัวนี้ดึงออกมานะครับปึ๊บ นะครับจับเขาเข้าประกอบเข้าหากันอย่างนี้นะครับ เสียบสายลงไป หลังจากเราเซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ให้เรานำสาย High Volume Suction นะครับ สายเส้นใหญ่นะครับ1เส้นมาเสียบ ช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิด เครื่องให้ทำงานนะครับ เครื่องก็จะวนดูดของน้ำยานะครับ วนเข้าไปในเครื่องทำความสะอาด เราทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็นำสายคืนกลับที่เดิมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เซตกลับที่เดิม นะครับ ตัวคลิปล็อกสีเหลืองนะครับ ให้เราใส่คืนกลับที่เดิม อุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่อกันนะครับ ใส่กลับที่เดิม ใส่คลิปล็อกนะครับ ไปนะครับ เราจะมาคุยเรื่องความปลอดภัยกันนิดนึงนะครับ ด้วยตัวเครื่องเองเนี่ยเป็นระบบดูดน้ำลายนะครับ เขาก็จะ เมื่อเครื่องทำงานเนี่ยก็จะมีอากาศดูดเข้าไปตามท่อนะครับ ดูดละอองน้ำลายเข้าไปในระบบนะครับ ระบบจะแยก ของเหลวกับอากาศออกจากกัน อากาศที่ออกมาเนี่ยจะผ่าน แบคทีเรียฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้วยตัวเครื่องเองเราติดตั้งไว้ในห้องนะครับ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ ทุกปี วิธีการถอดเปลี่ยนง่ายมากครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากขั้นตอนตรงนี้นะครับ โดยปกติเองเนี่ยอุปกรณ์เขาจะปิดอยู่แบบนี้นะครับ เราก็แค่สไลด์ขึ้นนะครับ เราก็จะเจอตัวแบคทีเรียฟิลเตอร์ เราจับ แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆได้เลย นะครับ ถ้าเราสังเกตแบคทีเรียฟิลเตอร์เราจะไม่มีตัวล็อกใดๆเลย จะมีแค่ O-ring นะครับ ตัวใหม่มาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็แค่ใส่ เขาเข้ากลับไปตรงๆอย่างนี้เลย กดไปให้สุดนะครับ แล้วก็ปิด ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราไว้สำหรับกรณีที่เราถอดสาย ของถังพักเนี่ย แล้วเราล็อกไว้ป้องกันถ้าเราวางสายพาดลงไปกับพื้นเนี่ยนะครับ อาจจะมีของเหลวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไหลนองไปที่พื้น ถ้าเป็นเลือดก็จะเป็นเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับผมนะครับ Variosuc เองเนี่ยถูกออกแบบมาให้มีฟังก์ชันการทำงานได้ทั้ง3ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าหมอเองเนี่ยก็จะได้รับ ความสะดวกในการใช้งานในหลาย ๆ ด้านนะครับ รวมด้วยฟังก์ชันของเขาเองเนี่ยออกแบบมาให้เป็น chairside นะครับเคลื่อนที่สะดวกใช้งานได้สะดวกนะครับ ดังนั้นการใช้งานและดูแลรักษาที่ถูกต้อง มันจะสร้างความมั่นใจให้คุณหมอ มากขึ้น ว่า environment ภายในห้องทำงานของคุณหมอเองมีความปลอดภัยและสะอาด